พร้อมหรือยังสาวๆ พร้อม นี่เราต้องหมุนเหรอ ใช่ ใช่ ฉันเอาก่อนนะ <laughs> ได้อะไรเหรอฟ้าเหรอ เป๊ะเวอร์ กระบองเพชร <laughs> กินได้ด้วย เช็คสิ อุ๊ย คิดออกแล้วรำคาญหนามเหรอ จะเอาออกให้เกลี้ยงเลยคอยดู แค่นี้ก็ไม่โดนทิ่มแล้ว <laughs> หวานหมูละทีเนี้ย ตาหนาเลยนะจ๊ะแซม หมุน ฮะสีดำเนอะขอให้ได้ดังใจจริงๆเถอะอาหารสาย dark เจ็บทำไงดีอ่ะนี่เลยโอ้โหโดนน้ำแทงก็ต้องเอาน้ำบงนะเซ่อร่อยสดชื่นเฟอร์ อมแล้วก็ขย ฮะแชมพูเยี่ยมโชคดีคุณสองได้เบอร์เลย เอาแบบนี้ดีกว่า แกเสร็จฉันแน่ ในอันใหญ่เกินหน้าเกินตาอย่างเนี้ยต้องจัดการให้ราบคาบแล้ว โอ้ไม่ ร้ายกาจใช่ย่อยเห็นหน้าใสๆอย่างเงี้ยไม่น่าแกล้งผู้หญิงเลยอะ มาโกนหนวดให้กระบองเพชรกันเลยน่าจะใช้วิธีอื่นที่มันแบบ ว่ามา ซื่อบื้อไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ อยากจะอ้วก เฮลลี่ <gasps> นี่เธอโอเคไหมอะเพื่อน เพื่อน ไม่ทิ้งฉันทำไมอะ จะได้อะไรกันนะ <gasps> ฟาสต์ฟู้ดถูกใจฉันเลยกว่าเดิมอะ ไฟเบอร์เกอร์น้ำครบเซตอิ่มท้องเลยจะตื่นเต้นอะไรนักหนาอย่างก็คนไม่เคยกินน่ะ ก็เหมือนฝันไง โอ้โห ช็อกโกแลตเพียวๆเลย จะรอช้าอะไรอยู่หม่อมเลยสงสัยกินหมดเนี่ยแล้วจะเป็นเบาหวานชัวร์เลย โอ้ รู้แล้วหาเรื่องสนุกทำดีกว่า เราต้องเพิ่มสีสันให้ชีวิตสักหน่อยนะกินชีสจนเบื่องั้นลองหนังยางดูมา <laughs> ได้เวลาหม่ำของอร่อย อ้ำเฮ้อ กำใดใครก่อกำนั้นย่อมคืนสนองแก งั้นตาต่อตาฟันต่อฟัน พวกเธอขอบใจนะ เป็นเอฟเฟกต์ที่ทำให้น่ากินขึ้นเยอะเลย <laughs> บรรยากาศดีฝุดๆ <laughs> โรแมนติกเวอร์ ฟินจงเบยอ่ะ เฮ้ยรอบนี้จะมีอะไรกันนะ งั้นฉันขอเปิดก่อนเลยนะ <gasps> ช็อกโกแลต ฉันจะทำอะไรกับช็อกโกแลตนี่ดีนะโอ้ต้องนี่เลยนูเทลล่า ว้าว ดูแดนนี่กำลังเอาช็อกโกแลตจุ่มลงไปในนูเทลล่าดิ โอ้โห น่ากินชะมัดเลย นี่อย่าเพิ่งทำหน้าแบบนั้นสิจูลี่ ดูนี่ก่อน นั่นไง เพิ่มความอร่อยเข้าไป ด้วยเกล็ด sprinkles ไหนลองชิมสิแดนนี่ <laughs> มีแต่คนอยากรู้ว่าเป็นยังไงอ่ะ โอ้โหดี ดีมาก เปิดสิจ้าแม่เหมียวน้อย <gasps> สีฟ้าต้องเจอนี่ ของวิเศษไงโอ้ฉันรู้แล้ว ดูแม่เหมียวของเรากำลังตักนูเทลล่านะสิ <laughs> ได้เวลาของ the show แล้ว นูเทลล่าพาสต้าจ๋า มันต้องเข้ากับช็อกโกแลตบาร์แท่งนั้นแน่ๆเลยน่ากินสุดๆ โอ้ ดูเหมือนใกล้จะเสร็จแล้วนะเนี่ย ช็อกโกแลตแบบ double choc แล้วก็ตกแต่งด้วยผลไม้สตรอเบอรี่หน่อย <laughs> ทีนี้ก็หม่ำเลยจ้า ช็อกโกแลตนูเทลล่าสตรอเบอรี่เข้ากันสุดๆอ้ายฉันขอเปิดบ้างไหนดูสิ ช็อกโกแลตสีชมพู ฉันน่ะชอบช็อกโกแลตสีชมพูมากเลย และด้วยพลังวิเศษ มันเลยเสกทำให้ช็อกโกแลตเพิ่มขึ้น นี่เธอเสกเงินให้ผู้บรรยายได้ไหม จูลี่สนใจบ้างสิเงินนะเงินโธ่สนใจแต่นูเทลล่า ว้าว มันคือแซนด์วิช จะอร่อยขนาดไหนกันเนอะแม่เธอนี่ชนะในแมตช์นี้ไปเลยนะจูผ้าเช็ดปากหน่อยไหมจ๊ะ <laughs> โอเค ฉันเปิดก่อนแล้วนะ Black Cola ฉันชอบอ่ะ ว้าว ชื่นใจ งั้นฉันจะเปิดต่อเลยนะ สีชมพู สีชมพู แต่เดี๋ยวนะ ทำไมฝามันไม่ขยับอ่ะฮะ อ๋อ ฉันรู้แล้ว มันก็คือเค้ก อร่อยไหมจ๊ะจู โห อร่อย เฮ้ย ฉันอยากจะกินบ้างอ่ะ เอองั้นฉันจะเปิดบ้างกันแล้วกัน เหมือนจะเป็นฮะขนม <gasps> เยลลี่สีฟ้า ไหนลองชิมสิเคท ตกลงมันคืออะไรอ่ะ เฮ้ย นั่นสิ เฮ้ย แย่จริงๆเลย โอ้ดีเดี๋ยวเหมือนเห็นอะไรบางอย่างอ่ะ นั่นมันเงินนี่นะโอ้มีเงินซ่อนอยู่ข้างในด้วยอ่ะ ฉันว่าเธอจะต้องเอาเงินออกมาให้ได้นะ เราไม่ฉันหมายถึงเธอทำได้แล้วเฮ้ย$100สำหรับแม่เหมียวน้อยของเรา ฉันจะเอาเงินไปซื้อขนมแบบไหนก็ดีนะแจ็คพอตแตก เฮ้ พร้อมยัง แตงโมส่งตรงจากสวนเลยนี่นา สดๆฉ่ำๆเลย น่ากินชะมัดอะ สไลด์เลยนะ ว้าว โห เยลลี่แตงโมเด้งดึงสุดๆเลย บอกเลยว่าอร่อยจนลืมสูตร จะหม่ำแล้วนะ เอา yes เด้งดึงฟินสุดๆเลยอะ เอาล่ะ พร้อม แกเสร็จฉันแน่ <gasps> ฉ่ำมาก จะอดใจไม่ไหวแล้วนะ น่ากินมากเลยอ้อมงอมงอม ชิ้นที่สองต่อ ราดา แซมได้เวลาแล้ว ไม่ เย้ ทุบ อะไรกันฟะเนี่ย ไม่เห็นเหมือนที่ฉันคิดไว้เลย พังหมดแล้ว คิดแป๊บ <laughs> ดีนะที่ฉันฉลาดอะป๊อปทุบได้เวลาโชว์ฝีมือ อร่อยดึงๆฟินเวอร์ ดูได้หมดเลย เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วสิ โอเค แผนเนี้ยเป๊ะเวอร์เลย เราจะต้องดูดเยลลี่กลับมา ฉันเตือนแล้วนะ ฮะแจ๋ว บ๊ายบาย เธอช่วยฉันก่อนแน่เรา มาเปิดกันเลยมาโอ้ดูดิ เค้กน่ากินจัง จริงด้วย มันดูน่าทึ่งมาก แล้วดูลวดลายของมันสิ โอ้โหของแมรี่ นี่คืองานฝีมือของจริงอะ สวยจนไม่อยากจะกินเลยนะเนี่ย มาชิมกันเลยดีกว่า โอ้ดูด้านในของเค้กสิ ว้าว ข้างในเป็นสีฟ้า แมรี่ต้องชอบแง่ <gasps> นั่น มีลาวาทะลักด้านในด้วยอะ <laughs> สุดยอดไปเลย เป็นไส้ลาวาที่อร่อยหวานฉ่ำ เธอก็ตัดบ้างสิอ๋อนั่นสินะ งั้นตัดเลยก็แล้วกัน <laughs> ข้างในเป็นสีดำ Amazing นะ แต่ไม่เห็นไส้ลาวาเลยอะหาแต่ก็ยังเป็นเค้กที่น่ากินอยู่ดีอะ <laughs> เพื่อน เธอฝันอยากจะกินเค้กไส้ทะลักแบบฉันและสิท่า <laughs> และฉันก็คงไม่ต้องฝันอีกต่อไป แค่เสียบเข้าไป แบบนี้ แล้วทีนี้ก็ รอก่อน แล้วก็ดูดเลยจ้า นี่มันจะแห้งแล้วนะแมรี่ อร่อยชุ่มคอ ฮะอะไรอ่ะเฮ้ยฉันรู้แล้วชับชับ ฮะเธอบอกว่าไส้ทะลักใช่ไหมหวานสมใจเธอไหมล่ะ <laughs> เสียใจด้วยนะจ๊ะแมรี่จ๋า โอ้แม่เจ้า ดูขนมที่วางอยู่ตรงหน้าสิเธอ นี่มันน่าหม่ำจริงๆเลยอ่ะ ว้าวเจ๋งจังอ่ะ เอ๊ะ นี่มันวิปครีมนี่เนอะเฮ้ยฉันรู้สึกตังหงิดตังหงิดขึ้นมาแล้วสิ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า โอ้วันนี้เราจะมาเล่นเกมเลือกขนมจากสีของขวด น่าสนใจดี เอาอันไหน เอาอันไหนดีนะโอ้ได้สีชมพูวู้ฮู้ ทีนี้ก็เลือกขนมที่เราต้องการจากจานสีชมพูได้เลยจ้าโอ้ยน่ากินทุกอันเลยอะ ว่ามารสชาติเป็นไง ว้าว <laughs> มันดีมากอ้าวเมื่อกี้ฉันกลัวแทนเลยงั้นฉันจะเล่นบ้างเลยนะเอาเลยเด้อสลับกันเลยตอนนี้เหลือ3สีแล้วเด้อโชคดีนะจ๊ะคนสวย โอ้โอ้ <laughs> ใช่อันนั้นแหละ สีฟ้าสดใสสำหรับเธอเลยนะจ๊ะจูลี่ว้าวจูลี่ได้ลูกอมรสมิ้นท์เหรอ หอมจังแต่อาจจะเย็นเกินไปก็ได้นะ ใครก็ได้เอาเสื้อหนาวให้จูลี่ทีเธอโอเคปะเนี่ย เฮ้ยฉันโอเค ทีนี้ก็ตาฉันแล้วนะ อ๋อรู้สึกว่าจะมีแค่ทางเลือกเดียวโอ้โอ้ไม่ โอ้จูลี่ทำไมแกล้งเพื่อนแบบนั้นล่ะฮะ <laughs> ไม่ว่าจะเลือกอันไหนก็เตรียมตัวรับรางวัลได้เลย <laughs> เสียใจด้วยนะจ๊ะแดนนี่ได้เวลาของพี่วิปครีมแล้วไม่ได้เอาไว้กินแน่นอนสาวๆเตรียมที่มาร์กหน้าหน่อยพร้อมนะ นี่นะโอ้ โถเอ็นดูจริงๆอ่ะพวกเธอเล่นเกมต่อโอ้ไม่ขวดสีขาวเงยนี่พวกเธอรับรางวัลช่องสี่จ้า เธอก็ด้วยนะจ๊ะเหมียวเคส <laughs> ไม่ นี่มันสงกรานต์หรือยังไงกันเนี่ย ขอบคุณที่รับชมกันนะจ๊ะทุกคนหวังว่าจะสนุกกับ EP นี้ของเรา ทีนี้อย่าลืมกด subscribe แล้วกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดความสนุกใหม่ๆของเราไงไว้เจอกันนะ